เอาละครับขอต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ก็ ผมต้องลบและติดตั้งใหม่นะครับ มันถึงจะได้จะเป็นแบบนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ รอสักนิดนึงนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเราแวบปึ๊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 บ นะครับ ก็ มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆกันเลยนะครับ แล้วก็ I love you มีแต่คนอังกฤษทั้งนั้นเลยกันนะครับโหจะตายกันเลยทีเดียว มีผมเป็นคนไทยคนเดียว โอ้โห ตาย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 อย่างเดียวเลยนะครับพี่น้อง คือเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ เพราะว่า อะไรวะ เฮ้ย เนี่ยตีคนอื่นไม่ได้ครับ ทุบอะไรก็ได้ไหม เฮ้ย ทุบได้อะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเข้าไปได้ เฮ้ยทำไมเขาเข้ากันได้ ทำไมเราเข้าไม่ได้ โอ้ my goodness โอ้ทำไมเราเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็ยังงงอยู่กันเลยนะครับ เนี่ยตั้ง12นี่ตั้ง2ทำไมเข้าไม่ได้ แต่12มันขึ้นว่า please log in first คือ ขออะไรอ่ะ ขอหนึ่งในยาวเลยไม่รู้ของเขานะครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม skin เขาเท่จังวะ โอ้ยทำไมเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ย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 ทำไมมันเด้งวะ เฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้ โอ้ my goodness แล้วเรามา เข้าเซิร์ฟเรามาเดินเล่นๆกันดีกว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้ดีกว่านะครับ ก็โอ้ยขึ้นอะไรมาเต็มหน้า ไปนะครับ อะไรเนี้ย โอ้ย ยัง เดินเข้ามาในเขาวงกตกันเลยนะครับ เอานะปึ๊บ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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวลงมากเลย จะไปไงต่อเนี่ย โอ้ โอ้ยโอ้ยเราจะหลงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ มีโอกาส 100% ที่ผมหลงหรือเปล่า ใช่ไหมทางออกหรือเปล่าโดนหลอกไม่โดนไม่โดน โอ้โห เหมือนเราเข้ามา โอ้ย ออกยังไงเนี่ย เอ้า ทางตันอีก โอ้ย กูด กูด กูดเชี่ยอะไรกันล่ะ กูดอะไรเลย โอ้ย ไม่กูดเน็ตกันเลยทีเดียว เราเข้ามาหลงซะแล้ว ออก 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 ออกไง เฮ้ย เอ้า เอ้า หลง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เราเดินกลับไปทางเรานะครับ เราพอรู้อยู่นะว่าเรากลับมาทางไง เฮ้ย ทางไงวะ ทางเนี้ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิด นั่นไง ผมจำไม่ผิด จำผิดจริงๆนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว มันหลงอยู่ในนี้ซะแล้ว เอาแล้ว แล้วจะออกไปยังไง โอ้ ไฮแดอะไรกันล่ะเฮ้ย โอ้ ตาย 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 หลง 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 เรากลับออกไปได้ เพื่อนลูกเมียที่รอเราอยู่ เฮ้ย มีตอนไหนวะ เฮ้ย เหมือนจะเจอทางออก แฟบ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย จะไม่ผิด จะออกได้แล้วนะ แต่มันไม่ให้เราออก เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นบั๊กอะไร โอ้ย ขอร้อง ขอโทษ เราผิดไปแล้ว จะออกยังไงวะเนี่ย ออกไม่ใช่หลง <laughs> จะหาทางออกเจอไหม ขุดเลย ขุดอย่างนี้ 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 ขุด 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 โอ้ย ตาย ขุดก็ขุดไม่ได้ เขาบล็อกคำสั่งไว้ ว่าห้ามขุด ก็เลยขุดไม่ออกนะครับ เป็นที่มาของความหลงกันเลยทีเดียว เมื่อไหร่จะออกได้วะ เดี๋ยว จากที่ใช้สายตาดูมา ทำไงดีเอ่ย ปึ๊บ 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 นะครับ ปึ๊บ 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 เฮ้ย ปึ๊บ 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 เฮ้ย ทาง ทาง มันเป็นทางตัน เฮ้ย จะออกได้ไหมชาตินี้ หลงอยู่ในนี้อีก เอาละ ขวาร้ายซ้ายดี จะออกได้หรือยัง เดี๋ยว มันคือแมปอะไรเนี่ย โอ้ ขอตายดีกว่า เอ้ย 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 ไม่มีความหวังอะ อ้าย เราหลงได้ยังไงเนี่ย หูก็จะออกได้ โอ้ย โหหลงแทบเป็นแทบตายกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมคงตาลายตาเหลือกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะพาดูอีกส่วนหนึ่งคือประตูมิตินะครับ ผมไม่สามารถเข้าได้พอเข้าปุ๊บมันก็เด้งเด้งเด้งกันเลยทีเดียว เด้งเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะโอ้ยโอ้ยขอโทษผิดไปแล้ว เฮ้ยอะไรอะ มันคืออะไรเอ่ย นะครับเราจะมาสำรวจเซิร์ฟเวอร์นี้ สู่ว่าง มันไกลโพ้นเนาะ ไปเลยไปเลยไปสิปูดนะครับ เฮ้ยแล้วบันไดมันหายไปไหนวะ โอ้นี่มันหลอกควายกันชัดๆเลย งามมาก โอ้เราโดนหลอกได้ยังไงนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับเพราะว่าการเข้าเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกของเรา นะครับต้องตะลอนทัวร์ให้ได้เลย นะครับฮาโลวีนอะไรกันทั้งหนายืนนงยืนนิ่งเหรอเฮ้ย สวัสดี ใครมันชื่ออะไร เฮ้ยว่าไงสวัสดีเลย โอ้สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี ครับ โอ้สวัสดีเพื่อน ดีเพื่อน เลย เอ้ย สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดี อ้าว เพื่อนเราด้วยทำ ไหนเพื่อนเราเข้าไปดิ เอาเลย เข้าไปดิ เฮ้ย โอ้ yes ไหนเหมือนเรา ดูสิพอเราเข้าไปเราก็ จะโดนเด้งออกมาอย่างนี้ โดน double เลย พอเลย มาไป นะครับใช้ภาษาใบ้การคุยกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หน้าตาดีกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าไป เราได้เพื่อนใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ คุยไม่ได้นะครับ นี่เข้ามาแล้ว เฮ้ยทำไมเราแบบเอ้ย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 เป็นไรวะ โอ้ยเข้าเซิร์ฟเวอร์ก็ยังงงๆมึนๆอยู่ เอ้าเพื่อนเราไปไหน โอ้ไม่ ไม่นะเพื่อนเรา เป็นไงของเรา เอ้ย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  นี่ เอ้ย เอ้ยนายเห็นเพื่อนเราไหมอ่ะ เพื่อนเราเป็นอะไรอะ สตีฟใส่หน้า เอ้ยมันเป็นเจสันอะ เฮ้ย อีอยากตีมาก ทำไมเราพิมพ์ไม่ได้นะครับ เราต้องพิมพ์ไม่ได้นะครับ ภาษาไทยได้ไหม ไม่ได้ เอาภาษาอังกฤษ เราจะภาษาอังกฤษกันเลยทีเดียว ก็ยังไม่ได้นะครับ ช่างมันเลยทีเดียว ภาษาไทยนะ ผมลืมเติมจุดนะครับ อย่าไปคิดลึก อย่าไปด่ากันนะ ไม่ใช่คำด่านะครับ ผมลืมเติมจุด เฮ้ย โห สกินสองด้าน สุดยอด หวัดดี เพื่อนเรามันไปไหนหมด เฮ้ย ใครมันใช้สกินมาเราวะ ชื่อสตีฟ โอ้โห ไม่รู้เลย นะครับ ก็อาจจะมีเสียงยาวมาปนนะครับไป <laughs> นะครับ ก็ต่อกันเลยนะครับ ก็ 5 ทุ่มแล้ว นอนได้แล้ว 5 ทุ่มแล้ว นอนได้แล้ว ไปไล่นอนแล้ว ชิวๆ ลูก ไม่นอน ไม่นอนดึก ไม่นอนดึก เดี๋ยวตื่นสายยายเลย ไปนอนแล้วลูก โอ้ ระดับผมอะ นะครับ ก็นอนกันเลยนะครับ <laughs> หลับเลยครับ เดี๋ยวพูดเบาๆก็ได้นะครับ ก็ต้องเบาๆนะครับ เป็นความลับ เป็นความลับ ต่อเลยนะครับ คราวนี้เลย ฮะ ลง อ๋อ ครับ ก็เดินเล่นมาครบกันหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็จะกล่าวจบคลิปกันเลยนะครับ ก็ขอจบคลิป สปริงแท็บ ไปแบบ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็มาเดินเล่นนะครับ ก็อาจจะมีเสียงยายนะครับ เพราะว่ายายยังไม่นอนนะครับ โห ตะโกนมาด่าว่าบ้าว่าบ้า ต้องเบาๆไว้นะครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย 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 สยอง เฮ้ย มันสปีดเฟสแบร์นี่หว่า ก็ผมอย่ามาบังหน้าสิ อย่ามาบังหน้าไม่ดี ไปเลย เราก็ขอกล่าวจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ